สวัสดีครับทุกท่านผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ผมมีดวงของ พระจันทร์อร่อย มาดูกันว่าเขาจะดวงดีไหม จะมีโอกาสเป็นใหญ่อีกไหม โดยที่ผมได้ผลักดาวไปล่วงหน้าไปเป็นเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะว่าอีกสองวันก็เขาเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ อีกไม่นานก็จะพ้นวันเกิดเลยดูเรื่องใหม่เลย แต่ก่อนจะไปดูเรื่องพระจันทร์อร่อย ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ตกลงว่าผมเปิดสอน โหราศาสตร์ไทยชั้นต้น ทุกวันเสาร์นะครับเป็นการเรียนออนไลน์ แล้วก็ผมใช้โปรแกรม Zoom ท่านที่สนใจจะจองที่เรียน ขอให้ส่งอีเมลมาทาง ไลน์ นะครับ เพราะว่า Zoom นี่เวลาจะเชิญเข้าห้องต้องใช้ อีเมล address นะครับ แล้วก็ ค่าเรียนนะครับ สอนห้าครั้งห้าเสาร์เสาร์ละสองชั่วโมง คิด สามพัน บาท ยังไม่ต้องโอนนะครับ เมื่อผมตอบกลับไปแล้วจึงค่อยโอนมา สำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนนะครับสำหรับผู้ที่ไม่สนใจก็ คงไม่ได้ดูคลิปนี้ ก็สนใจเถอะ มีประโยชน์ แล้วในช่วงวันที่สิบกว่าผมจะวิเคราะห์ดวงประเทศไทย ให้ท่านฟังเกี่ยวกับ เรื่องของ วินาศ ปัตตนิ และปุตตะ ถามว่าวิเคราะห์ไปทำไม ก็ไอ้สามดวงเนี้ยมันแปลว่าหวยครับ ไม่มีเคยถูกเลย แต่มันเป็นแนวทางไว้นะครับ อ่ะข่าวประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ รุ่นที่ผมจะเปิดรุ่นแรกวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้ เก้าโมงสามสิบ ถึง สิบเอ็ดโมงสามสิบ นะครับ หัวข้อที่จะ เรียนจะสอนที่จะพยายามยัดเยียดใส่ลงไปใน ศีรษะของท่านเนี่ยคือเหล่านี้ นะครับ ถ้าใส่ได้เร็วมีเวลาเหลือ ผมก็จะเพิ่มชั้นสูงลงไปด้วยและเกร็ดต่างๆลงไปด้วยให้มากที่สุดเท่าที่ท่านจะรับได้ เอาละครับ ขอเชิญ ชมดวงของคุณ พระจันทร์อร่อยครับ ดวงของท่านพระจันทร์อร่อยนี้ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เวลาตีสามสิบสามนาที ตรงกับวันเสาร์แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ปีมะเสง ผูกดวงได้ราศีจักรตามนี้ ท่านเกิดภายใต้ฤกษ์ภูมิปาโล คือมั่นคง นักษัตรสรวนะ จะได้เป็นข้าราชการชั้นมนตรี และมักหยิ่งจองหอง มันช่างตรงอะไรอย่างนี้ อ่ามาดูดาวในราศีจักรท่านนะครับ ในราศีจักรของท่านเนี่ยผมให้สังเกตดูดาวว่าดาวของท่านเนี่ยกระจัดกระจายไปทั่วทั้งราศีทั่วท้องฟ้า ชั่วชีวิตของท่านเนี่ยมีเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เล็กจนโตจนแก่เฒ่าจนถึงตายเนี่ย มีแต่เรื่องราวให้ผจญภัยสนุกสนานนะครับ ไม่เหมือนบางบางท่านซึ่ง เป็นคู่ปรับของท่านน่ะ ของท่านนี้ ดาวจะมากองอยู่ข้างหลังนี้ นี่เป็นเคล็ดลับเกตโหรอีกนะครับ ลัคนาอยู่ที่ไหน ข้างหน้าลัคนาคือช่วงวัยเด็ก ข้างล่างก็คือกลางคนมาเรื่อยๆแล้วก็ข้างหลัง ก็คือช่วงวัยชราตามลำดับนะครับ เห็นไหมครับช่วงต้นจะมี ความสนุกสนาน จนถึงทะลุวัยรุ่นช่วงวัยรุ่นจะว่างเปล่าไปหน่อย แล้วก็ มีความรัก มีรูป มี นี่ ดาวนี้กับตรงนี้ มีการ ปฏิวัติรัฐประหาร แล้วก็มาทางนี้ เป็นใหญ่อะไรเป็นใหญ่เจ็ดเป็นอุด ท่านเกิดราศีมังกร ราศีมังกรนี้เป็นแพะทะเล สะเทินน้ำสะเทินบก ชอบอิสระ ได้อธิบายแล้ว ตนุ ตนุของ คือตนุรักของราศีเนี่ยคือพระเสาร์ พระเสาร์ซึ่งเป็นตนุรักของคนคนนี้ของคุณพระจันทร์อร่อยเนี่ย มาสถิตราศีตุลภพมังกัมมะ ท่านจะผูกพันสนใจแต่เรื่องงาน ผูกพันกับงาน และเป็นเลขเจ็ดคือ นาน งานนาน มันแปลได้ทั้งสองอย่างนะครับคือ ทำอยู่นาน กับ อยู่นาน นี่คือ ความหมายของกัมมะ เลขเจ็ดตัวนี้นะครับและเลขเจ็ดตัวนี้ยังเป็นตำแหน่งนี้นะเป็นมหาอุด ยิ่งใหญ่ ในกิจการงานที่ท่านทำท่านจะยิ่งใหญ่ ก็มันมันใหญ่อยู่แล้วนี่ หมอดูอะไรเนี่ยเอาของที่เห็นกับตาแล้วมาทาย อ้าวงั้นเรามาทายไปข้างหน้าดีกว่า ใน ปีนี้อีกยี่สิบเอ็ดวัน ท่านจะเปลี่ยน เกณฑ์ชะตาชีวิต จากอายุหกสิบแปดเป็นหกสิบเก้า เปลี่ยนจากกรรมะ หกสิบแปด จนถึงอีกยี่สิบวันนี่แหละ ท่านดวงชะตาจะยุ่งกับกิจการการงานกรรม กรรมที่ท่านก่อ ซึ่งท่านยิ่งใหญ่คุมอยู่ เปลี่ยนมาเป็นลาภะ เปลี่ยนเป็นลาภะอายุหกสิบเก้า ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรแน่นอนเข้าไปอีก เล็งมาจากที่นี่ปุตตะ ปุตตะเป็นพระพฤหัสผู้ใหญ่ทั้งนั้น ผู้มีความรู้ ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ผู้ใหญ่ทั้งนั้น ที่ส่งแรงมาช่วย ให้ท่านเนี่ยลาภะ ได้โชคได้ลาภ เก้าสามไม่ต้องรับผิดชอบ โอ้โห มองอย่างตรงนี้นี่ก็รู้แล้วนะครับว่า ดวงชะตาท่านของของท่านนี้ในปีหน้าเนี่ย โชคมา ไม่ต้องขอ เขาประเคนยัดเข้ามาให้กันทั้งนั้นเลยจากปุตตะ บุตรบริวาร ซึ่งบุตรบริวารของท่านแต่ละนายแต่ละนายเนี่ยก็ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นน่ะ ส่งแรงมาปั้ง นั่งเฉยเฉยก็ได้ลาภ เพราะ สามคือดาวโชคลาภปีหน้าของท่านนี้เป็นเกษตร แปลว่ามั่นคงแปลว่าแน่นอน ชีวิตของท่านผู้นี้ ยังมีข้อสำคัญ ข้อสำคัญคือ ดาววินาศ ดาววินาศของท่านคือพระพฤหัส นี่ตะกี้พูดอยู่ตรงนี้แล้ว เป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดรอบคอบ แต่มันมีราหูอยู่ด้วย แสดงว่ามันมีผู้ใหญ่ที่เป็นเงา อยู่ข้างหลังท่านดันท่านอยู่ ดันดันดันตุ๊บ ตกมาโชคดีไม่รู้เรื่อง คือ ดวงชะตาของท่านผู้นี้ จากที่ออกข่าวทีวีทุกวี่ทุกวัน ท่านถูกตำหนิเรื่องนี้ คือกรรมะอยู่นาน ทำนานคิดนาน ตัดสินใจนานอะไรๆก็นานยืด แต่โดยแท้จริงแล้วเรานึกว่าคนจะ ไม่ชอบท่านเยอะนะครับแต่ปรากฏว่า คน ชอบท่านมากเหลือเกิน ดูนี่นะครับ ห้าวินาศเนี่ยซึ่ง support ท่านอยู่ข้างหลังเนี่ยคือดาวพฤหัส ยังเป็นเจ้าเรือนตัวนี้ สหชัด สหชัดแปลว่าคนหมู่มากคนจำนวนมากสังคม ปุตตะเป็นบุตรเป็นบุตรบริวารท่าน คนเหล่านี้นี่หนึ่งหนึ่งสองสามอันนี้ดันหลังอยู่เนี่ยนะ เมื่อไหร่จะตก จากดวงที่พระพรหมลิขิตไว้นี้ บอกว่าท่านจะยิ่งใหญ่ต่อไป มาดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันเป็นยังไง ดูดาวตนุรักษ์อยู่นี่ อ่านเข้าหา อ่านเข้าหาเกณฑ์ชันษา ซึ่งมีพระอังคารนั่งอยู่ ได้เป็นกระดุมพระ ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินมาก และสามนี้นอกจากเป็นโชคลาภแล้วยังเป็นตรงนี้ พันธุ เป็นเจ้าเรือนพันธุ ได้บ้านได้รถ ง่ายๆ ได้ตำแหน่งความมั่นคง ง่ายๆ เมื่อดูดาวจักรราศีทั้งหมดและดูดาวข้างนอกแล้ว จึงพบว่าคุณพระจันทร์อร่อยเนี่ย ยังคงมีอำนาจต่อไปครับ ดูรู้ไว้แล้วนะครับ ชอบกรุณากดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ